ขึ้นอยู่ใน scoreboard ทั้งหน้าและหลังด้านครับอ้อยเขื่องแขวนไปเจอครับทางด้านโตโร่ไม่มีอะไรแก๊กเข้าไปดูดใส่โตโร่โตโร่ตายไปก่อนแล้วตอนนี้ลอริออนเจอเลสเตอร์และเวเลสเลสเตอร์กดแข็งทันทีรอดหรือเปล่าครับมีทางด้านเวเลสประวัติไปอีกหนึ่งก็เก็บทางได้ไฮเตะผู้ได้บิดฟิกเกอร์เก็บลอริออนได้เหมือนกันครับโอ้โหไฮเตะคนนี้เข้มอยู่นะเนี่ยโอ้แล้วรออ้อยครับแม่เข้าไปเหวี่ยงลูกตุ้มครับเก็บทางด้านไฮเตะไปได้แล้วทางด้านฟอเรนติโนมาแต่ปาดอกสุดท้ายไม่โดนเก็บได้แค่แก๊กหนึ่งตัวครับ ฟอเรนเห็นแล้วตรงนี้ครับโตโร่ครับไม่ได้กลับบ้านแล้วฟอเรนแกคงลำอยู่ตรงนั้นครับเลือดของฝั่งสีน้ำเงินครับน้อยจัดๆครับฟอเรนกับแบทแมนเก็บได้ 2-3 คนครับ แล้วอ้อยไปเปิดครับดาร์ธเซเยอร์แล้วเจอครับโอ้โหซูเปอร์แมนครับไม่ใช่ซูเปอร์แมนแบทแมนครับ ส่องไว้แล้ว ครับเรียบร้อยแล้วตรงนี้ครับเพื่อนๆมาซับอ้อยครับแก้แค้นแทนอ้อยครับเก็บไปได้หมดเหมือนกันครับ3ตัวโอ้โหและฟอร์เรนเข้าไปลำตรงนั้นครับอยู่1-3ไหวหรือเปล่าแต่ปาดอกสุดท้ายไม่โดนครับอย่างนี้ก็ต้องรีบหนีครับโอ้โหต้องชมทางด้านตัวลอริออนกับแกร็กครับ combo กันดีเนาะ ด้านขวาแล้วมีอ้อยไปเก็บไฮยาเตะโอ้โห คู่ในบิดหนีไม่ใช่ครับโอ้โหคู่ในบิดล่ออ้อยครับโอ้โหไฮยาเตะครับแม่เป็นช่างตัดไม้ครับ โอ้โหช่างตัดอ้อยทางด้าน วิกเตอร์ไปเปิดมาเอนเตอร์ครับและมีเพลงเข้าไปครับแอคโนเลตเข้าไปจะเอาด้านหลังเก็บเพตากับไอโอสูไปได้และแก๊กก็เป็นเหยื่ออันโอชาด้านหลังครับ ซ้ายไป3ครับฝั่งด้านสีแดง และมีเพนมาอีกครับไอริมาเปิด skill ulti ใส่จะเอาเพนครับตรงนี้ได้ไปได้เพนแต่ตัวเองรอดหรือเปล่าไม่รอดครับโอ้โห แล้วได้อ้อยไปเหมือนกัน ครับ เข้าป้อมและตายสักทีครับซูเปอร์แมนเรียบร้อยครับเพนแอคโนเลตเข้าไประเบิดตุ๊บตับมีไอริก็มาช่วยอยู่แต่ป้อมแตกไปแล้วแล้วตรงนี้เหลือเพนโอ้โหเพนผู้ยืนหยัดครับปล่อย มาเอาเพตาว่าไงระเบิดใส่เอาแล้วด้านบนครับโอ้โหไวเลตเนียนป้อมแล้วครับแม่และจบทันทีครับโอ้โห บวกจนโอ้โหไวเลตครับ โอ้โหไม่สนอะไรจริงๆครับวิกเตอร์ งัดไป 2-3 จึกครับและรีทาเดตเตียวไปแล้วมีคิกแหนกมาเก็บศพทางด้านลิกเตอร์ไปได้และจะเอาต่อครับโอ้โหแล้วตรงนั้นมีเหลือแค่ครับริวสุกับทางด้านเพต้าครับแล้วตรงนั้นครับโอ้โห ยังไม่มีใครตายครับโอ้โหแล้วสลิมครับ stun ใส่โดนทางด้านเอเนเทียซีเนเทียเอาได้ไหมไม่ได้ครับโอ้โห โดนป้อมตีครับแล้วเอลสูครับโดน stun ของทางด้านสลิมกดแข็งทันทีมีลิกเตอร์เข้ามาคอย จะช่วยใส่ทางด้านครับเอลสุครับมังกรพ่นลมหายใจมาแล้วเก็บทางด้านสลิมไปได้เหมือนกันเอลสุยิงใส่ทางด้านวีล่ามีซูเปอร์แมนมาระเบิดพื้นใส่ลงพ่นลมหายใจเก็บวีล่าไปได้เหมือนกันโอ้โห แล้ว แหนเข้าไปอ้าวเอาเรื่องครับโอ้โหเพต้าครับได้มังกรไปก่อนครับโดนแย่งไปได้ครับทิกแนกแล้วสลิมเก็บลิกเตอร์ไปได้ครับตอนนี้แล้ววีเลสเวเลสยังคงยื้อยุดฉุกกระชากคิกแนกเก็บซูเปอร์แมนไปได้แล้วเวเลสก็ตายไปครับเรียกว่าค้ำทีมให้อยู่ด้านหลังครับโอ้โห แครี่ ไม่หาเราตรงนี้ครับโอ้โหฝั่งเงินดักพุ่มกันครับ3คนครับโอ้โหคิกแนกครับกำลังจะไปฟาร์มเรียบร้อยเจอดักพุ่มแล้วไบค์กด ulti ขึ้นฮอแล้วจะเก็บเพต้าเก็บไม่ได้ นะครับเพต้าโอ้โห แต่ตรงนี้ครับมีคิกแนกกดเอเลไซเคิลกลับมาใหม่ครับกระโดดทับใส่ลิกเตอร์เก็บลิกเตอร์ไปได้แล้วซีเนเทียเอลสูครับยังไง ซูเปอร์แมนเอลสูค้ำอยู่ข้างหน้าไม่ไหวครับซีเนเทียเข้าไปเก็บลงรับแต่ได้สลิมไปแล้วจะได้วีล่าต่อหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ทางด้านเวเลสเก็บทางด้านเอลสูไปได้แล้วครับโอ้โหมั่วเมื่อนู่นเนี่ยจัดแล้วซีเนเทียก็เก็บวีล่าไปได้เหมือนกันโอ้โห จะเอาต่อใส่เวเลสครับซีเนเทีย เวเลสบอกฉันคือเวเลสฉันคือราชินีครับใครจะเป็นราชินีครับโอ้แล้วคิกแนกเข้ามามาลิกซ้อนใส่เวเลสตายไปทั้งคู่ครับเวเลสกับซีเนเทีย โอ้เรียกว่าเกมเขาเรียกว่าชิงไหวชิงเหลี่ยมกันครับสุดๆ โอ้แล้วตรงนี้ครับฝั่งโอ้ยฝั่งสีน้ำเงินครับฝั่งสีแดงเขารู้นะโอ้โหเห็นครับโอ้โห หลับเพลินไปหน่อยครับในนาทีโอ้โหเรียบร้อยครับหายไปเกือบหมดหรือเปล่าถ้าหมดคือแพ้นะครับโอ้แล้วตรงนั้นครับโอ้โหหายไป4แล้วครับเหลือลิกเตอร์คนเดียวตอนนี้โอ้โหพลาดครับฝั่งสีน้ำเงินครับโอ้เลือกไปหลับอยู่นอกพุ่มครับฝั่งสีแดงครับเห็นครับรออยู่แล้วครับโอ้โหและคลิกแนกมาปิดจ็อบเก็บลิกเตอร์ไปได้เอของฝั่งสีแดงครับนี่ครับ เอาไหมครับเซเนเทียยังไงครับเจอสติมเจอคลิกแนกครับเก็บคลิกแนกไปได้เซเนเทียกลับมาเกิดใหม่หรือเปล่าครับเกิดใหม่ก็ครับมี passive skill ครับเก็บคลิกแนกไปได้เอ็นคลิกแนกมีเกาะเกิดก็ไม่พอครับตอนนี้และจะไหลต่อได้เวล่าและได้เวเลสด้วยครับเหลือไบรท์กับสลิมครับตอนนี้โอ้โหสลิมวิ่งปีกลับบ้านยังไม่เรียกว่าหางจุดตูดครับทางด้านกีเยอร์ เกิด ครับทันไหมครับเคลียร์คลิปสำเร็จเคลียร์คลิปสำเร็จอยู่ครับโอ้โห ไบรท์นี่ว่าเรียกพีชีพเลยครับไบรท์ครับพีชีพเพื่อชาติครับโอ้โหแล้วซิเนเทียไปล้วงรับตับแตกสลิมครับแล้วตรงนี้คลิกเนี่ย นิ่งมาเอาซีเนเพียควิดไปซีเพียแลกเลือดกลับมาเลือดเต็มมาใหม่เก็บคิกแดกไปได้เหมือนกันโอ้โหเรียกว่าชิงเหลี่ยมกันสุดๆครับทางด้านป่า2คน2ฝั่งครับโอ้โหสามครับแล้วไบเจอซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนเจอไบไบขึ้นฮอมีเพตาอยู่ข้างหลังซูเปอร์แมนตีเอลสุจะเอาทางด้านครับอุ้ยเอลสุได้สลิมครับเอาแล้วซูเปอร์แมนได้เวเลสอ้าวแล้ววีล่าก็ตายแต่ได้ซูเปอร์แมนเหมือนกันอ้าวเอสครับฝั่งสีน้ำเงินได้เอสครับโอ้โหเฉยครับโอ้ย12 12ฮัลโหล แล้วซิปอมลอริออนไปปล่อยข้างในครับแล้วจะรอดหรือเปล่าครับโอ้โหลอริออนแล้วเดอะแฟตมามีโมเลนคอยตีอยู่ตีโมเลนแต่บัตเตอร์ไฟมาแล้วครับเก็บโมเลนไปได้ครับบัตเตอร์ไฟเสียเอลสูไป1ครับตอนด้านฝั่งสีเงินกับสีแดง ไป ไปอยู่คนเดียวตรงนั้นผมไม่ชอบฟาร์มโอ้ยกสวยครับลัมเบอร์ครับโอ้โห เดอะแฟตมาซ้อนด้วยเก็บได้ไปทำเก็บไอเดนดอร์ไปได้ครับโอ้โห แล้วโมเลนกำลังจะมาเอาครับโอ้โหคุณเจียทำไม่ลงเหรอครับโอ้โมเลนทำคุณเจียได้ลงเหรอครับโอ้โห โอ้ตรงนั้นแอนตีใส่เดอะแฟตยกรวบโอ้โหลอริออนยกสวยครับโอ้โหเก็บได้2ครับทางด้านเดอะแฟตกับบัตเตอร์ไฟ ครับนั่นเก็บได้อยู่แล้วเดอะแฟตกำลังจะกลับบ้านแต่ก็เจอเอนดอร์เก็บไปได้สปิตเตอร์โดนไป2แต่ตรงนั้นไอริเข้าไปล้วงลับตับแต่ด้านหลังเกือบออกไม่ได้และเอเลนดอร์ก็เก็บลัมโบกินี่ไปอีกครับพลิ้วจัดๆครับขี้โม้ยครับได้แล้ว แล้วเปิดใส่โมเลนมีติดลมใส่แล้วบัตเตอร์ไฟโอ้โหเรียบร้อยหายไปครับโอ้โหฝั่งสีแดงครับได้โดนในป้อมนะครับ โอ้แล้วจะเอาแพนด้าต่อด้วยครับโอ้โหเอเลนดอร์อย่างพลิ้วโอ้โห เงิน8.2ครับเอเลนดอร์ โอ้โห ได้หมดแน่ๆครับอย่างนี้โอ้โหตีโอ้โห เอาจริงครับขี้โม้ย